ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องอิแตะ พาซิ่งครับ คลิปนี้ก็ผมจะพามาชมการทำเกษตรพอเพียงสำหรับเพียงพอของคันคายรีสอร์ทเขาครับเนี่ย วันนี้เจ้าของยังไม่เลิกงานหรือยังไงครับ ไม่เห็น ก็ผมก็จะพาไปชมมีอะไรบ้างเนาะ ในบ่อก็มีปูปลา เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้ นี่ก็มีต้นกอกต้นกล้วย ปลูกกล้วยครับ สวนเกษตรพอเพียง นี่จุดนี้ก็ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ มาอยู่ได้ประมาณปีกว่า ปีกว่ายังไม่ถึง 2 ปีครับนี่ ออกมาอยู่ในจุดนี้เนาะ บ้านอยู่ในหมู่บ้านก็มีเนาะ สำหรับ แต่ว่าไม่ชอบอยู่ครับ ออกมาอยู่ตามที่ไร่ที่นาของตัวเองเนาะ สำหรับเจ้าของคันคายรีสอร์ท ก็วันนี้ผมก็จะพามาชมสิ่งที่เขาปลูกไว้เนาะ การทำเกษตรง่ายๆ ของคันคายรีสอร์ท เขาก็จะมีผลหมากรากไม้นี่ครับ บวบ บวบกำลังขึ้นนะ บวบกำลังขึ้นแล้วนี่ บวบ บวบกำลังขึ้น ข้าวในนาก็ไม่มีน้ำหรอกครับ ก็จะเดินพาชมไปเรื่อยๆ เนาะ รอบคูหนองคูสระ โห จุดนี้เขาก็สร้างกั้นปลาครับ กั้นปลาขึ้น กั้นปลาออกเนาะ ก็มีบ่อพักบ่ออะไรสำหรับน้ำ เนี่ยครับ ต้นกอกต้นกล้วยก็ขึ้นสวยงามแล้วครับนี่ มาดูพริกครับ โอ้โห เป็นช่อเป็นพุ่มเลยครับนี่ พริกขาวของอร่อยบ้านเรา กินกับปลาร้าปลาจ่อมเนาะ นะ ก้อยกุ้ง ก้อยหมู ก้อยปลา ก้อยสารพัดนี่ครับ สวนเกษตรของคันคายรีสอร์ทครับนี่ ออกหมากออกผลพริกดกทั้งนั้นเลยครับนี่ อื้อหื พริกเป็นพริกครับนี่ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยพริกนี่ โอ้โห สนใจ ใครสนใจแวะมาเก็บไปกินได้ครับ เจ้าของคันคายรีสอร์ทไม่หวงหรอกครับ ไม่หวง พริกก็เริ่มสุกแล้วครับนี่ อยู่คันคายรีสอร์ทครับนี่ โอ้ ลูกพริกดกจริงๆครับนี่ ลูกพริกดกจริงๆ เข้ามานี่ก็จะเป็นอะไรไปชมกันครับ อันนี้ก็คือบวบ ปลูกบวบไว้เนาะ ก็ต้อง เนี่ยครับ มาชมกัน อะไรเอ่ย อยู่ในนี้ นี่ครับ อูดอูดครับนี่ อูดอูด อูดอูด อูด มีแต่ไซส์สวยๆครับ ใครสนใจติดต่อได้ครับที่คันคายรีสอร์ทเนาะ ใครสนใจ ตอนนี้ก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณเก้าตัว แปดตัวนี่แหละครับ ตอนนี้เห็นอยู่ด้านนอก หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดตัว นี่ครับ หมูป่า หมูกระโดน หมูอีด เลี้ยงธรรมชาติครับ ก็ให้อยู่กับดินแล้วก็มีบ้านพักของเขา เนี่ยครับ บ้านพักหมู ก็จะมีที่หมูนอนพักอยู่เนาะ ก็เขาก็จะเลี้ยงแบบง่ายๆครับ มีต้นกล้วย มีหญ้า มีอะไรก็ให้กินไป ไม่เน้นหัวอาหารครับ หัวอาหารไม่เน้น ไม่เน้นหัวอาหารเนาะ ไซส์นี้ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆครับ ราคาก็ไม่แพงครับ มาดูได้ครับ ใครสนใจเนาะ สำหรับการเลี้ยงหมู ใครอยากจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ได้นะครับ เอาไปเลี้ยงได้ จะเอาไปขุนต่อก็ได้นะครับ ก็มีจำหน่ายอยู่เนาะ เนี่ยครับ พื้นที่ก็ไม่ใหญ่หรอกครับนี่ เป็นคูสระ เป็นที่เอาดินสระขึ้นมาถมเนาะ เนี่ย บ่อเลี้ยงปลา สระเลี้ยงปลาเขา แล้วก็จะเอาดินในจุดนั้นแล้วก็ขึ้นมาถมที่ แล้วก็เลี้ยงหมูกระโดน เขาก็จะเลี้ยงหมูกระโดนไว้ หมูป่าหมูกระโดนไซส์สวยๆ ตัวใหญ่อยู่ก็มี ตัวเล็กก็มี ผสมผสเปปน ก็กลิ่นไม่แรงครับ กลิ่นขี้หมู เพราะว่าเลี้ยงไม่เน้นหัวอาหารครับ เลี้ยงใช้หญ้าใช้ต้นกล้วยให้กินเนาะ ก็นี่แหละครับ เป็นเกษตรผสมผสานเนาะ ก็จุดนี้ก็จะเป็นบ่อปลาเนาะ ปล่อยปลาดุก ปล่อยปลาดุก แล้วก็มีบ่อลูกอ๊อดหรือฮวกกบเนาะ บ่อนู้น แต่บ่อนี้น่าจะเป็นปลานิลเนาะ เอ้ย ปลาดุก บ่อลูกนี้ <coughs> ก็รอบข้างธรรมชาติก็มีครับนี่ ปลูกไผ่ปลูกอะไรตามคันเนาะ อ๋อ ก็มาไม่เห็นเจ้าของเขาครับ ว่าจะสัมภาษณ์สักหน่อย เจ้าของไปธุระหรือยังไงก็ไม่รู้ ไม่เห็นเจ้าของเขา ไก่ก็มีนะครับ ไก่ก็มี ก็แนวทางในการเลี้ยงหมูกระโดนนี่ไปซื้อมาตอนนั้นตัวละ 500 600 ครับนี่ฮะ เอามาขุนไว้แล้วก็ใหญ่แล้วครับ ใครสนใจจะเอาไปขุนต่อก็ได้นะครับ ขาย สนใจราคาก็ทักมาได้ครับ นี่ครับ เริ่มจะตัวใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ ไก่ก็เป็นไก่พันธุ์ดำเนาะนี่ เราเลี้ยงไก่พันธุ์ดำไว้ สำหรับคนชื่อบุญถึง จันทร์พยุงเนาะ เจ้าของคันคายรีสอร์ทก็ เขาก็ทำไปเรื่อยๆ ของเขาครับ เขาหยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ เขาทำงานโรงเรียนเนาะ เขาก็มีเวลาพักก็เสาร์อาทิตย์เขาก็ทำ ตอนนี้เงินทุนที่เขาหามาได้ก็คือรับจ้างวันละ 100 200 นี่แหละครับ ไม่ใช่ว่าได้เงินเยอะนะ ได้วันละ 100 200 ก็เอาเก็บสะสมมาแล้วก็มาสร้างก่ออิฐบล็อกก่อผนังอ้อมไว้เนาะ ก็มีงานให้ทำตลอด เขาก็ได้เก็บหอมรอมริบมาสร้างมาปลูกไว้ครับ ก็น่าภูมิใจสำหรับการลงมือทำเนาะ ถ้าเราลงมือทำอะไรก็สำเร็จหมดอะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ